สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องและท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับ ผมยอดวอนกอเก่าก็จะพา เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟังการสัมภาษณ์ระหว่างนนทยาพารวย น้องอันพารวย กับแม่น้องณดา เพิ่นไขมาแล้วนะครับ ในงวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์หกเจ็ดนะครับ เพื่อนเสมาได้ยังไงตามไปฟังนำกันนะครับ เข้ามาแล้วก็น่ากดติดตามเป็นกำลังใจ ให้ด้วยนะครับข้อมูลทั้งมวลที่กับนนทยาแบ่งปันมาให้ผมได้จัดทำเป็นคลิปเพื่อไว้ใจ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน ได้ฟังได้รู้ไปนำกันทุกๆคลิปนะครับ เพื่อนสิมาได้ยังไงตามไปฟังพร้อมๆกันกับผมเลยนะครับ ตามผมมานะครับ
นะคะมื้อนี้นนทิยามาตามแนวทางของแม่น้องรัตดานะคะ แม่น้องรัตดาเข้าศูนย์เก้าตรงๆนะคะงวดนี้ให้มาแล้วจะเป็นตัวใดไปชมน้ำกันเลยค่ะ มาหาแม่น้องรัตดาพี่น้องเอ้ยแม่น้องรัตดาเพิ่นมีสองคลิปเด้อค่ะ แต่ว่ามันเขาคลิปนี้นะคะ คลิปที่ว่าญาติเพิ่นถูกหกหนึ่งเป็นแสนนะคะงวดที่ผ่านมาได้ศูนย์สองมันบ่เขาแต่ว่าเขาคลิปนี้เขาคลิปที่เพิ่นบอกว่าเพิ่นมักเลขศูนย์เก้าเขียนเลขศูนย์เก้าไปเสี่ยงฝันว่าขับมอเตอร์ไซค์คันทะเบียนห้าห้าหกแปดไปเกี่ยวเขาสองมือนะคะ เข่าตรงๆคือข้าวศูนย์เก้านะคะเพิ่นมักเลขศูนย์เก้าเขียนศูนย์เก้าไว้เลขกับเขาศูนย์เก้าล่างตรงๆนะคะ ตามถึงที่แม่น้องระดาจะนั่งยิ้มอยู่นี่จะได้หลายปานใด
บ่ซื้อแต่กวาด
เนี่ยเจ้าคือคือกันก็ข่อยแท้ข่อยไปฮอดใจบ่ข่อยคือเรื่องค่ะแต่ข่อยไปนำตะเลขพญาลี
ตั้งใจซื้ออยู่เด้ซื้อแต่หลักศูนย์หมักหมักศูนย์สองศูนย์ห้าศูนย์เก้า
อืม อืม
เขาหมักได้หมักศูนย์เก้ากันยังวะ
ป้าข่อยเห็นเจ้าว่าเจ้าเขียนเลขไว้ ศูนย์เก้าแล้วไปเสี่ยงบ่ได้ไปเกี่ยวเขาสองมือเนาะขับมอเตอร์ไซค์ไปเกี่ยวเขาสองมือ
ไปเล่นนอกไปเลย
ป้าก็ก็ว่ามันเจ้าได้หลาย
เอามันยากแล้วมันงานไหมจ๊ะงานยาถวดมันเลย
แต่ว่าเห็นเพิ่นมาขายลอตเตอรี่อยู่มันบ่ศูนย์เก้า
เห็นจ้ะ หาบ่มีเงินซื้อ
อืมเอาเอามื้อนี้ข่อยมาเจ้าคืออยู่นี่เจ้าบ่ได้ไปเฮ็ดงาน
บ่จ้ะบ่ได้เป็นงาน
เพิ่นบ่ได้จ้างหรอบ่
บ่จ้ะ
แหมเลขก็บ่ถูก
นั่น
ตกงานอีกต่างหากแม่พี่น้องโอ้ยผู้ใดโชคดีก็มาซอยแม่น้องระดาเด้อค่ะเอา เอามื้อใดสิไปกรุงเทพบัดนี้
จากแล้วทาเพิ่นก่อนทาเพิ่นว่าเพิ่นได้คนงานเพิ่นเมื่อได้เพิ่นขาดคนงานเพิ่นสิโทรมาเอาไว้จ้ะ
สิบ่คิดฮอด เอฟ ซี บ่
จ้าสิสิไปหรือบ่ไปจังอีไดเด้อ
อืม ไหนคือมาฝันแม่นค่ะแต่เนาะเจ้าก็เว้าอยู่ว่าเป็นลิทธิเก่างวดที่ผ่านมาเอาเลขอันเจ้านายมาหนึ่งหกกับสี่หกแล้วก็ฝันว่าได้เกี่ยวเขาเป็นลิทธิเก่ามันสิบ่เข้าอยู่บ่งวดนี้เสี่ยงเลขไว้ศูนย์เก้า
จ้าแต่แต่ว่าคิดมากศูนย์เก่าคิดมากเลยเด้
อืม
คำซื้อก็ต้องซื้อบ่อยากกลับพู้นแหล้วไปเล่นกับน้องลูกไป
อืม
ลูกไป ยังว่าคิดมาก็จะไปบอกก็เจ้าให้หันก็เจ้าอันมันมีมัน
มีมีคนมีคนถือน้ำมาหมู่บ้านนี่
มีคนซื้ออยู่จ้ะมันเป็นเลขบอดบดังแล้วมันซื้อง่าย
แม่เลขศูนย์เก้าเลขเลขซื้อได้บ่ดังบ่อัน
แม่นจ้ะ เพิ่นอันมีมีอันแม่ป้าคนหนึ่ง ไอ้เพิ่นมือมือเบื่อนเมื่อที่หนึ่งเนาะพากันห่อกระต้ม
อ่า
กับพากันหนังเฮกับเขานะจ๊ะเพิ่นเลยว่าเพิ่นไปอันไปอันวัดวังน้ำเย็นนี่ยังมา
จ้า
เพิ่นว่าเฮาได้เลขเด้อเพิ่นว่าจังซี่แม่จ้ะ
จ้า
ไอ้ศูนย์หกสามเจ้าของก็เลยว่าเขาคอยบ่มักดอก
อืม
<laughs> เจ้าของมักศูนย์เก้าสิแม่บอกเพิ่น
ค่ะแม่นมากค่ะแม่นซื้อมันถือทั้งบนทั้งล่าง
แต่ต้องบ่ทางล่างแต่ตัวเพิ่นก็บ่ได้ซื้อเด้
เพิ่นบอกซื้อๆเพิ่นบ่ซื้อ
เพิ่นบ่ค่อยเล่นเลข
อ้าวคือแม่นคักแท้
คนคนนั่งหันเต็มอยู่ได้ยินเบิดเพิ่นออกนะ
จ้า
แต่ว่ามีญาติคนหนึ่งเพิ่นถือสามตรงตรง
ศูนย์หกสามก็ตรงๆเลยจ้ะน่ะ
แม่นจ้ะ เอามือเลขหอพากันหอกระต้มเสียงแซวแซวคนถือเลข
อืมแล้วคนนั้นที่ญาติเจ้าที่เพิ่นว่าเพิ่นถือหกหนึ่งแล้วงวดว่าหันเพิ่นเห็นศูนย์สองอยู่โล่ง เอ่อลอตเตอรี่มาศูนย์สองเพิ่นเหมาหมด
เอาเบิด
แล้วเจ้าบอกเพิ่นว่าเจ้ามักศูนย์เก้าเก้าศูนย์เพิ่นเอาเนาะ
เขาว่าซื้อแน่โซนเก่าอะเราว่าจะซื้อใต้ดินเราอะ
เพิ่นเอา เพิ่นเอาน้ำเจ้าบ่เพิ่นถือบ่
เราว่าจะซื้อใต้ดินถึงสองร้อยสามร้อยเงินเนี่ยนะ
อืมป้าเพิ่นยังบ่ลืม
เพราะว่าใจเราหลักอันนั้นใจเราหลักศูนย์สอง
เพิ่นยังบ่ลืมเนาะตั้งแต่ต่องวดพุ่นเนาะอืม
ผมมาเลขศูนย์มันยังว่างอนต้องมีศูนย์คน
ป้าสุดยอดอีหลีว่ะ
แต่ก็ได้เพอได้โบราณดอกซื้อหลายกว่า
เอฟ ซี บอกว่าไปตามแม่น้องระดาเนี่ยแม่นจริงๆสองงวดล่ะ
แม่นได้บริสุทธิ์บริสุทธิ์จะบอก
ป้า อันละงวดนี่ฝันไป
ผมฟันเลยงวดเนี่ย
บ่
แต่ว่ามีมีเลขอันไอ้ยังล่ะ
เด้อยับเขาแล้วพี่น้อง
เลขอันนะ
มาหายามใดมีเลขตลอดเลขฝากเอฟซี
เขาเรียกเขาเรียกเลขเพราะว่าก็จะเห็นบุญหายาถวดนะจ๊ะ
นี่ จ้าจ้า
เพราะเลขบ้านออกไปแล้วศูนย์เก่านะ
ค่ะ มันมีบ้านสองหลังมันมาอยู่
มันมีบ้านสองหลัง
บ้านหลังหนึ่งศูนย์เก้า
แม่นจ้ะ
บ้านหลังหนึ่งเป็นตัวได้มัน
เจ็ดศูนย์
หลังเจ็ดศูนย์นี่บ้านออก
ยังมาทันออก
แต่ว่าเพิ่นแจกเงินมันบ่
แม่คนแจกเงินวันม้วนม้วน
เพิ่นแจกจังไดแม่เนาะ
คนป่วยท่านคน ไอ้ยังเขาเรียกยังคนจับเงินมาคนโยนเลยแม่จ้ะโยนคนอันนี้
โปรยท่านทั้งทั้งเงินสดๆเนี่ย
แม่น แม่นจ้ะ
แบ่งร้อยแบ่ง
แบ่งร้อยแบ่งหาสิบแบ่งยี่สิบกระจาย
ป้า ดมันกระมวลเหรอจังสนะ ยุคประเทศลาวมีบ่แม่น้องระดาเอ้า
ผมมีแบบนี้จ้ะ
เอฟ ซี อาจจะมี เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเด้อพี่น้องแต่ว่าแม่น้องระดาไม่ใช่คนประเทศไทยนะคะเพิ่นเป็นคนลาวมาเป็นสะใภ้ประเทศไทย อยู่ประเทศลาวบ่มีแจกเงินแบบนี้มันบ่
บ่บ่จ้ะบ่มี
ป้าดเป็นตะมวนเนาะ
หมดแล้วไอ้เพิ่นไอ้ยังก่อเพิ่นเฮ็ดอัน เขาเรียกโปรยทานเนาะอันสี่ห้าเคงบ่ไหมเพิ่นเฮ็ดนะ
เออโปรยทาน ป้าดกระพึก
แม่นจ้ะ
สี่หาเก่งบางครั้งก็เป็นแบ่งร้อยแบ่งเศร้าแบ่งหาสิบเลยมีแบ่งพันบ่
แม่น บ่มี
ป้าด
อันหน้าในมือนี่ยังเราก็ถอดออกหมดเลยเงินยังในก็จะมัดไว้แน่นะแล้วก็ดึงออกไปแล้วก็แจกหมดเลย
อ๋อหน้ากลับบ้านเลยป้าเป็นตะมวนแต่
วานเลย มวนตัวเนาะ
<laughs>
<laughs> คือว่าผู้เฒ่าผู้ยังไหลแลนกัน
คือบ่มีจังซี่บ่อยๆเนาะอืม
แม่นจ้ะ ก็ก็มีอยู่แต่ก็จากบุกกับบ่เฮ็ดปานนี้นะ
เจ้าบ่เคยเห็นเจ้าก็เลยว่ามันแปลกประหลาดต่าง ที่เป็นเจ้าภาพนี่มีสองหลังหลังหนึงเป็นศูนย์เก้า
แม่น
หลังหนึงเป็นเจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์
เจ้าเลยคิดว่าศูนย์เก้าออกแล้วเหลือเจ็ดศูนย์
เหลือเจ็ดศูนย์มาตอนตอนเย็นก็เจ้าก็เลี้ยงโตจีนอีก
อ๋อ เจ้าก็เลยจะมาฝาก เอฟ ซี เจ็ดศูนย์
เผื่อว่าเผื่อมันออกอีกนะเจ็ดศูนย์
คอยขอลองให้ดีเถอะ เจ้าเลขเจ็ดศูนย์ไปเสี่ยงเนี่ย
เสียงเด้อ
ขันจะฟันไม่ได้เกี่ยวเขาสองสองมือซ้อนเนี่ยคอยสิทุ่มเลยคอยก็มาเสียเสียนกับเลขกัน ฟาดหัวมาหันเขาซื้อศูนย์หกศูนย์ห้าสามไหม วันนี้แม่น้องระดาให้เจ็ดศูนย์
เอาแต่เสียไปเสียงเบิ่งไหมจ๊ะ
ให้เจ็ดศูนย์เลขบ่ได้ฝันเด้อพี่น้อง เพิ่นว่าบ้านหลังนี้แก่เงินมันมีสองบ้านบ้านสองหลังติดกันคือเก้าศูนย์เก้ากับเจ็ดศูนย์
ศูนย์เก้าออกแล้ว
ศูนย์เก้าออกแล้วเหลือเจ็ดศูนย์หางเดียวเพิ่นบอกว่าเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์นะคะ
เพื่อยาทวดเป็นไงอะ เพื่อยาทวดให้ส่งลูกหลานอีกไหมจ๊ะ
เพราะว่าทำบุญให้ญาติทวดแมันบ่
แม่นจ้ะ
แต่ว่าเจ้าสิเอาเลขตัวนี้ไปเสี่ยงเบิ่งก่อน
แม่นจะเอาเลขไปเสียงมังกร
ถ้าฝันดีเดี๋ยวขอยสิมาตามอีกเด้อเจ้าจะพาไปกรุงเทพเด้อ
จ้ะ <laughs>
ไปยังไงขอยก็สิโทรสัมภาษณ์คือเก่าแม่นให้อุ้ยเลขออกมาคิดฮอดหน้าแม่น้องระดาปั๊บเลย ป๊าดตรงๆเลยเนาะศูนย์เก้าเนาะบ่ได้อ้อมได้ค้อม
ก็ยังว่าผู้ใดว่าเลขเนี้ยเขายังว่าข่อยมักศูนย์เก้าข่อยมักศูนย์เก้ายัง
อืม
แต่ก็บ่คิดว่าจะออกนะแต่ว่าคิดมาก
แม่นคิดมากคิดมากเอาไป ไปเกี่ยวเขาว่าซั่น
จ้ะ คุณครับ
เกี่ยวคักมาก
อืม ปันเมื่อเมื่อคืนสุดท้ายมันยังมาฟันอีกเลย
ฝันว่า
จัดการเนี่ย
ฝันว่าไง
ฟันมันมาซูนให้เมื่อชั่วบืนเลขจะออกแล้วจ้ะเนาะ
จ้า
กลับมาแต่หอตรงว่านอน เขาฟันน่ะซูนให้พอพอพอบ้าน
จ้า
ศูนย์ในความฝันศูนย์กำกำกับปั่นกำมัดใส่ดาดาดาในความฝันนะตื่นมาเช้าอ่ะ
อืม
พอเนี่ยไปพอบ้านนอนนอนบางทีวีอยู่ว่าต้องมีศูนย์วะเราว่าโอ้ยนี่เป็นบาเลขแล้ว
อืมมีศูนย์ดีๆเนาะ
คนเป็นบาเลขที่ว่าจะถือว่าคนเดียวมันเนาะ
แต่บางวันนี้เจ้ายังบ่ทันได้ฝันอีหยัง
ยังเลยจ้ะเมื่อคืนก็ไปเบิ่งหมอลำมากลับมาเที่ยงคืน
คิดแต่ว่าเห็นเหตุการณ์แปลกๆว่าบ้านเลขที่ศูนย์เก้ากับบ้านเลขที่เจ็ดศูนย์แจกเงินคน
แม่นจ้ะ มันแจกขาดกันเลยแม่เมื่อคืนเมื่อวานเนี่ย
มันอาจจะออกบ้านเลขที่เนาะแต่ว่าศูนย์เก้าออกแล้ว
แม่น เด็กน้อยนี่เนี่ยยังก็ได้คนละสองร้อยสามร้อยผมไหม
ขนาดน้อยๆนะ
ไม่หน่อยเนี่ย
อืมผู้ใด
คือคนคนไปเนี่ยบ่ต่ำกว่า คนละสามร้อยสองร้อยไม่เลี้ยนหาเลี้ยนสิบใช่ไหมจ๊ะ
ผู้ใด ผู้ใดไหวก็สิได้หลายเนาะ
แม่นจ้ะผู้ใดไหวกับผู้ใดตัวใหญ่ๆ
ขนาด อืม
กับผู้สูงสูงหัวเวลาเขาจะโปรยเงินเนาะผู้ใดสูงเขาจะกระโดดเอาเจ้าของน้อยๆก็จะกระตำไปตำมา
ใครตัวก็จะบ่ห่มห่มรับจังซี่นะ
บ่มีเมื่อวานบ่มีเลย
เอาอันอหย่างก็เขาเอิ้นฟ้าชี
แม่นแต่แต่ว่าพวกมามวนกับมวนโยมพวกมีรถแห่เนาะมันก็จะมีรถแห่สิแต่ว่าหายังคอยเขาจะว่าอุ้ยไปโอ้ยท่านเริ่มมีเหรียญหาเหรียญสิบไปแต่ว่า
อืม ป๊าด
ก็ได้ไปเก็บกับเพิ่น
บ้านหลังเลขที่ศูนย์เก้าโปยท่านกับบ้านเลขที่
เจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์โปยท่าน
หมอลำอะไรเอาเขาให้พวกยาทวดกินนะแต่คนมากินทานนำ
เออ อืมอืม
ยอดมัน สามสามศูนย์แปดหรือสามแปดศูนย์นี่แหละ
บ่
สามร้อยแปดสิบสามร้อยสามพันแปดสิบบาทบ่
ยอดทั้งบุญ
แมนแมนจ้ะ แล้วหมอแล้วหมอลำเลยบอกเอาไปซื้อเอาไปซื้อซื้อเริ่มซื้อเลขเด้อเออแมนแมนผมบอกอยู่เมื่อเช้าเนี่ย
ยอดคนทำบุญเอาแต่ตัวไทยสามแปดศูนย์
สามแปดศูนย์จ้ะ ผมบอกอยู่เมื่อเช้านี่
จะเอาไปเสี่ยงทั้งสองตัวนี่แหละเดี๋ยวฟันดีกว่าสิมาตามโค้งสุดท้าย
จ้ะลืมไปได้คนบอกอยู่เมื่อเช้านี่
อืมอันนี้ยอดเงิน
จ้ะ จ้ะเงินคนที่คนที่เอาเบิ่งหมอลำเพิ่นเพิ่นกินทานนำมานะจ้ะ
อืม ยอดเงิน อันหมอลำให้ซื้อ
หมอลำเลยว่าซื้อเด้อเผื่อเผื่อหยาทวดเพิ่นให้โชค
อืม ยอดเงินคนมาทำบุญนำตัวท้ายมันคือสามแปดศูนย์นะคะ แต่ว่าบ้านเลขที่ที่แจกเงินคักๆในบ้านเลขที่เจ็ดศูนย์นะคะหมู่หยังเนาะ
หมู่หนึ่งจ้ะ
เจ็ดศูนย์หมู่หนึ่งบ่ อืม
ครับกับหวังว่า เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านคงสิได้ยินได้ฟังแล้วนะครับที่นนทิยาได้สารุเลขของแม่น้องณดานะครับ ถ้าเราไปในท้ายคลิปนี้ก็สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ แม่น้องณดา ให้ศูนย์เก้ามาตรงๆงวดนี้ก็ให้มาแล้วสองตัวหางเดียววันที่สิบหกกุมภาพันธ์ หกเจ็ดนะครับ เพิ่งให้มาเลขบ้านนะครับเลขบ้านที่ทำบุญป่วยเงินนะครับ เจ็ดศูนย์นะครับกับเลขหมอลำบอก ยอดเงิน ที่ทำบุญนะครับสามแปดศูนย์นะครับ มีเจ็ดศูนย์ครับสามแปดศูนย์นะครับเน้น เจ็ดศูนย์นะครับเลขบัตรนะครับที่เคยออกไปกับเบอร์ลังนะครับเป็นแนวทางสื่อสลากกินแบ่งของรัฐบาลก็หวังว่า เอฟ ซี และผู้ชมทุกท่านคนที่ยินฟังแล้วสำหรับเพื่อนใต้คลิปนี้ก็ขอยุติเพียงเท่านี้พวกกันนี้คลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ก็โชคดีสวัสดีครับ